มีคนถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับตอนนี้ประเทศไทยเริ่มมีการใช้ชุดตรวจเร็ว Rapid Antigen แล้วเนี่ย DnaNudge ไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อ ก็เห็นทราบว่ากำลังอยู่ระหว่างพิจารณาของอย.ซึ่งเอาผลในการทดสอบของมหิดล เอาไปประกอบกับการทดสอบของกรมวิทยาศาสตร์ นะครับถ้าเสร็จแล้วก็ ผมตั้งใจจะ บริจาค ผ่านมูลนิธิไทยคมเนี่ย สักต่อผ่านบริจาคผ่าน มูลนิธิไทยคมเพราะที่ตรวจของ DnaNudge เนี่ย เป็น pcr นะฮะเป็น
อืม
อื
pcr
ม
สิ่งที่
ครับ
DnaNudge เนี่ยไม่ใช่เนี่ยแต่ขออธิบายเพื่อจะได้เข้าใจ DnaNudge สามารถตรวจ โควิด ได้ พร้อมกันทีละ 40-50 คนได้เลย สมมติว่ามีทั้งบ้านเนี่ยมา10คนมาตรวจทีเดียวรอชั่วโมงครึ่งรู้เรื่องนะครับ
โอ้ โอ้
แล้วก็
ครับผม
เราก็แทนที่เราจะตรวจแบบนั้นทันทีเนี่ยเราก็จะซื้อ antigen test เนี่ยไป เยอะหน่อยนะครับไปให้ตรวจ ถ้า negative ก็กลับบ้านเลย ถ้า positive ก็ มาตรวจ verify อีกทีนึงจากโดย
อืม
DnaNudge ก็จะชัดเจนเลยว่าคุณเป็นหรือไม่เป็น
อืม
อันนี้ก็จะทำให้
อืม
ผมคิดว่าจะบริจาคและช่วยประชาชนซึ่งวันนี้ต้องรอการ ตรวจโดยเฉพาะยิ่งใครที่แอนติเจนเป็นบวกเนี่ยอย่าเพิ่งวิ่งเข้าโรงพยาบาลมานี่มาตรวจก่อน
อืม
เพื่อจะมั่นใจว่า
อืม
คุณป่วยแน่ไม่งั้นคุณเป็นแค่หวัดเนี่ยแอนติเจนมาบอกว่า positive คุณวิ่งไปรวมกับพวกที่เป็นแล้วเนี่ยเลยติดเลย
ครับ
นะ
ในประเด็นนี้คุณหมอเลียบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
อืมครับซึ่ง
อ๋อเชิญนะครับคุณธีรัตน์
ครับ
เชิญครับ
อ๋อไม่จะถามต่อนะครับคือว่าแสดงว่า DNA นั้นจะสามารถจะให้ผลได้เร็วกว่าทำ RT-PCR ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกว่าจะรอผลเนี่ยรอกันข้ามวันเลยนะฮะ
ครับอันนี้90นาทีฮะแล้วก็สามารถตรวจ
อืม
on spot ได้ไม่ต้องไปตรวจถึงโรงพยาบาล สมมติว่าผมตั้งศูนย์ตรวจอยู่ที่
อืม
ศูนย์การค้าอะไรสักที่หนึ่งสมมติตั้งศูนย์ตรวจอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คุณเป็น antigen test ของคุณเป็นบวกแล้วมาเลยตรวจให้ฟรี
อืม
20,000 กว่าเซตอะไรผมสั่งไปดีกว่า
อืม
นะ
อืมครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ดีอันนี้นะจะบอกให้นะไม่ใช่คุยโมนะไม่ได้ขิงนะแต่เรื่องจริงนะคือ เวลาตรวจ pcr เนี่ย ทุกเครื่อง ของโรงพยาบาลเนี่ยห้องแลบเนี่ยเขาจะมีอันหนึ่งเขาเรียกว่า assay ASSAY เนี่ย
อืม
ของยี่ห้อนั้นๆ assay ของ Roche ก็เครื่อง Roche assay ของ Abbott ก็เครื่อง Abbott นะครับแต่ว่า เครื่องของDnaNudge เนี่ยมันมี assay ของทุกเจ้า รวมทั้ง assay ของ CDC อเมริกาด้วย
อืม
WHO ด้วย ในเมื่อมี assay ใส่เข้าไปเยอะเนี่ย ตรวจเนี่ยโอกาสพลาดไม่มี นะครับเรียกว่าถ้าเป็นคือเป็นแน่นอน
อืม
แต่ไปตรวจในแลบเนี่ยยังโอกาสหลุดยังมีนิดหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็
อืม
ค่อนข้างเราใส่ assay เข้าไปทุกอย่าง เพราะเราไม่ได้เป็นยี่ห้อของใครคนใดคนหนึ่ง เราใช้เทคโนโลยี
อืม
ในการอ่าน RNA เท่านั้น
ครับ
ครับเมื่อกี้พี่ด้วงให้คุณหมอเลียบเสริมใช่ไหมฮะครับ
อยากให้คุณหมอเลี้ยบเสริมตรงนี้นะ ใช่ครับ
ครับ
ครับก็เสริมในเรื่อง ที่ว่ามีการที่คุณโทนี่พูดนะว่าได้มีการทดสอบ2ที่ตอนนี้นะฮะก็คือที่รามาธิบดีที่1และที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่1ตอนนี้รามาธิบดีเนี่ย มีเครื่องของ DnaNudge อยู่ที่นั่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ10 เครื่องนะครับซึ่ง
อืม
จะใช้ในงานวิจัยต่อไปเลยนะครับเพราะว่าผลออกมาเนี่ยเป็นที่ประทับใจแล้วก็น่าจะนำไปสู่การวิจัยพัฒนาต่อไปได้อีกพอสมควร แล้วในเรื่องของขั้นตอนของการทดสอบขณะนี้ ผ่านจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วอยู่ที่อย.นะครับตอนนี้ก็ คิดว่าอย.เองก็คงจะต้องพยายามเร่งให้เร็วนะเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราทำให้การตรวจเทสต่างๆเนี่ยสามารถ verify ได้เร็วแล้วก็ทำได้ค่อนข้างจะทั่วถึงเพราะว่าถ้า RT-PCR เนี่ยธรรมดามันเครื่องมันตัวใหญ่มากนะมันเอาไป เป็นโมบายต่างๆไม่ได้ถ้าหากสมมติว่าเราจะพยายามทำให้การเข้าถึงตรงนี้ได้สะดวกมากขึ้นตรงนี้ เครื่องมันผมเห็นแล้วนะก็ตัวไม่ใหญ่มากหิ้วเป็นกระเป๋าหิ้วได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เกิดในแง่ของการพยายามทำให้การตรวจเชิงเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อืม